สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลาอันใกล้นี้คือเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ฝากกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์กดแชร์นะคะ กดของขวัญเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ไพ่สี่ดาบ ไพ่เจ็ดเหรียญ การเงินนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางอย่าง แล้วก็อาจจะต้องมีเข้าไปเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิด 1ไม้เท้า เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อน 4ไม้เท้า การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ไพ่5ดาบ หลายๆคนคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ ตำแหน่งงานใหม่นะคะ จะมีการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้เนี้ยนะคะ เหลือรอเวลาแค่นั้นเอง เห็นไหมนาฬิกาทราย ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานและการเงิน คุณจะมีโอกาสทางการงาน ใครที่มีปัญหาเรื่องการงานกำลังมองหางานใหม่ๆ เดี๋ยวคุณจะได้งานใหม่ๆ เข้ามา จะมีคนเอามาหยิบยื่นให้ หรือจะมีคนมานำเสนอมา offer ให้นะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละอาจจะพาตัวเองมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูงมีคนรักมีคนรอบข้างที่จะมาชวนคุณไปร่วมหุ้นลงทุนก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เจอปัญหาเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ คิดว่าเดี๋ยวคุณกำลังจะได้ริเริ่มตัดสินใจหรือมีความคิดมีไอเดีย เริ่มต้นที่จะทำงานใหม่สิ่งใหม่ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ โอกาสทางการงานที่ดีกว่าเดิม หรือการที่จะหันเหมาทำเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ เป็นนายตัวเองก็เป็นไปได้นะ ไม่ต้องไปอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร แล้วก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ ไพ่7เหรียญมีโอกาสที่ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะเจริญเติบโตอย่างมั่นคง ปัญหาที่เจออยู่จะแก้ไขจะคลี่คลายปัญหาไปได้ เพราะไพ่มากับคิงถือดาบ คุณจะสามารถเคลียร์ได้ คุณจะสามารถจัดการได้กับทุกปัญหาที่คุณเจออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการลงทุนหรือเรื่องการเงินก็ตาม อาจจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณในเรื่องของการลงทุน แต่ก็ให้ระวังความขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์เช่นกันนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะทำคนเดียวดีที่สุด หรือไม่ก็ทำกับคนที่เรารู้สึกไว้ใจได้ บางคนคุณอาจจะได้เรียกตัวไปเริ่มงานใหม่ เริ่มตำแหน่งใหม่ที่เติบโตกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนะคะ กินตำแหน่งที่มากขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ได้เงินเดือนที่เยอะขึ้น มากขึ้นสูงขึ้น รอเวลาอีกไม่นานค่ะนะคะ อาจจะเร็วสุดภายใน 4 วันนี้ 4 สัปดาห์ หรือไม่เกิน 4 เดือนก็เป็นไปได้นะคะ น้อมรับคำทำนายโชคดีนะคะ มีความสุขค่ะ